ครับรีวิวนะครับ โซนิกเครื่องเดิมสตาร์ทมือเอกสารครบโอนภาษีหกสามนะครับคันนี้เป็น รถแต่งสเต็ปใช้งานนะครับเป็นลูกเดิมในไซส์นะครับไล่คาบูเดตแล้วก็ แคมแต่งหนึ่งตัวนะครับก็ ปรับเซตจูนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถเนี่ย ชุดสีเป็นแท้ติดรถทั้งคันนะครับบิวให้ใหม่นะครับแล้วก็ มีการเก็บรายละเอียดให้ทั้งคันเหมือนเดิมนะครับ คันนี้จะเอาใจวัยรุ่นยุคปี สองพัน นะครับก็คือจะเป็นทรงนี้นะครับ โช้คหน้าต้องเป็นโซว่านะครับ โช้คหน้าโซว่าปั๊มหน้าเป็นปั๊ม นิสซินหรือว่าปั๊มผีเสื้อนะครับล้อก็เป็นทรง ลายหมากรุกนะครับเป็นล้อ ที อาร์ ซี นะครับ แพงเอาเรื่องอยู่นะครับวงล้อคู่คู่หนึ่งนะครับหนาครับแข็งด้วย ยางหลัง ใหม่นะครับ ดอกยางเหลือๆนะครับเบรกหลังก็เป็นแบมโบ้นะครับท่อหนูลำลูกกานะครับ เกียร์โยงแล้วก็ปั๊มกระทุ้งเบิกให้ใหม่นะครับ ซูกหลังไวเอสนะครับสวิงอาร์มิเนียมนะครับ โซ่สีเขียวนะครับ ระบบเบรกใช้งานได้ หน้าหลังนะครับแล้วก็ระบบไฟเหมือนเดิมครับติดครบทุกๆระบบครับน้ำมันขึ้นความร้อนขึ้น นะครับไม่ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า ใช้บูทนะครับใช้บูทไม่ได้ ไม่ไม่ได้ต่อนะครับอันนี้ ฝาเครื่องทำสี สอง เค เงาเงาสัมๆนะครับ สีโครงนะครับเก็บสีใหม่นะครับ ไดสตาร์ทเบิกให้ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำยาหม้อน้ำระบบ ของเหลวต่างๆเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ฟังเสียงกันเลย คันนี้แต่ไม่ดังนะครับพอดีแต่ไม่มีนะครับ แต่มีปลั๊กแล้วก็ต่อสายไว้ให้เรียบร้อยนะครับซื้อใส่ได้นะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเบรกติดนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้สองระบบนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับมีเสียงแคมนิดๆนะครับเพราะว่า ต้องปรับตั้งให้ตามสเปคนะครับ อ่า อัตราเร่งดีครับเบรกติดมือ ลั่นๆครับคาบูนิ่งๆนะครับไล่ให้เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ ทรงรถหล่อๆสวยๆครับเรียบๆ นะครับ ไฟหน้านะครับติดนะครับไฟต่ำไฟสูงติดนะครับ เรียนใหม่ใช้ได้ทุกๆระบบนะครับ นี่นะครับ รถสวยๆครับสภาพนี้หล่อๆครับคุ้มๆ